สิเอาตะก้านงามๆนะจ๊ะ นี่ แวบ อุ้ย เกือบดีด อันนี้ก้านเหนียวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ดอกพุชชี่วิลโลนี่คือต้นข้าวเหนียวนะคะทุกคน ต้นข้าวเหนียว เสียงไอ สวัสดีทุกคนวันนี้แดดออกดูสิ วันนี้มีแดด Pinja จะพาทุกคนไปเก็บดอกพุชชี่วิลโลจ้ะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่สปริงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงนกไหมนะคะ ใบไม้กำลังจะผลิใบแล้วก็มีดอกพุชชี่วิลโลค่ะ ที่ราคาแพงมากๆอยู่บ้านเฮาจ้ะไปะ Pinja สิไปนำจักรยานเจ้าของจ้ะเบิ่งแน่นะ Pinja สิพาทุกคนปั่นจักรยานไปนะ Pinja สิพาทุกคนเอาจักรยานไปนะคะ ทุกคนค่ะ โหเบิ่งท้องฟ้าค่ะ เห็นไหมท้องฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วนะ ไปจ้ะเราจะไปเก็บดอกไม้กัน หิมะกำลังละลายด้วยจ้ะ ทุกคนหิมะกำลังละลายค่ะเห็นไหม อากาศกำลังดีเลยดูท้องฟ้าสิคะ ป้าติโตด้านหน้าเนี่ยจะเป็นทางรถไฟด้วยจ้ะ เขาปิดถนนไว้ โอ้ทุกคน ตกหลุมนั่น อ้าวข้างทาง อุ๊บ เขาทำความสะอาดถนนแล้วนะคะทุกคนปะมาดูกัน โอ้นี่ดอกพุชชี่วิลโลจ้ะ แต่ว่าทำไมบาน อุ้ย ทุกคนดูสิ นี่ดอกพุชชี่วิลโลของเรา นี่บานแล้วจ้ะ เห็นไหม แต่ว่าเดี๋ยว Pinja พาไปเอาดอกอ่อนๆดีกว่าเนาะ เนี่ยมันเหมือนจะร่วงแล้วนะทุกคนดูสิ แต่ว่าสวยอยู่นะ เนี่ยอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง ทุกคนดูนะ แพงมากเลยเด้อดอกอันนี้ อยู่ประเทศไทยจ้ะยางแพง แต่ว่าสวยนะจ๊ะเนาะ เห็นปะ นี่ เกิดข้างทางเต็มเลยพี่น้อง เห็นปะ ทุกคนดูสิ นางแก่แล้วน่ะ เห็นไหม เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีเยอะมากเลยนะ อยู่ข้างทางพี่น้องเบิ่งเนี่ย สวยสวยพี่น้องจ้า อากาศก็ดีดี นี่ เดี๋ยว Pinja จะพาทุกคนไปใส่แจกันเนาะ นี่อุ้ยยังงามเลยพี่น้องว้ายโอ้ยสวยเนาะ รถมาแล้วข้างทาง Pinja เอาจักรยานเดี๋ยวจะพาปั่นจักรยานไปค่ะข้างทางนี่แหละอากาศดีแล้วบ่เป็นหยังค่ะเนาะอากาศดีแล้วเดี๋ยวเราไป ได้สบายเสื้อกันหนาวบ่ต้องใส่หรอกจ้ะพี่น้องเนาะ อุ้ยงามเนาะพุ่นน่ะข้างหลังก็มีอีกจ้ะเห็นบ่ข้างหลังก็หลายๆ อู้ไปหาต้นไม้จ้ะ ไปพี่น้อง เข้าไปต่อ ไปกันต่อจ้ะ วิวสวยๆ มาจาก Pinja เจอแล้วค่ะข้างทางเลยจ้ะพี่น้องตรงนี้นะคะถ้าเป็นฤดูร้อนจะเป็นผักทั้งหมดเลยจ้ะผักปลาแล้วก็เป็นดอกไม้จ้ะทุกคนค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นทางรถไฟนะคะ Pinja อยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง Pinja จอดจักรยานไปทางข้างแล้วสิหันกล่องให้เบิ่งเด้อเจออยู่ข้างทางนี่แหละค่ะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นดอกไม้เนาะ ไปเดี๋ยว Pinja จะพาไปดูเดี๋ยวให้เบิ่งว่าจอดจักรยานไว้ทางใดจ้ะทุกคนดูจักรยาน Pinja นะคะจอดไว้นี่เลยเนาะข้างทางเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นทางรถจักรยานนะคะทุกคนค่ะที่ว่า Pinja จอดแต่ว่าอันที่ว่ารถวิ่งคือถนนรถใหญ่จ้ะ รถใหญ่จะวิ่งตรงนู้นเนาะโอ้รถไฟมาพอดีเลยพี่น้อง จะเป็นสองเส้นทางนะคะทางหนุนก็คือรถใหญ่ทางนี้รถจักรยานจ้ะ ไปเก็บดอกไม้กันเฮา Pinja จะใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งดอกไม้อยู่บ้านค่ะมาตัดดอกไม้เนาะ นี่ค่ะจะใช้อันนี้ตัดจะง่ายกว่านะเพราะว่าก้านสีเหนียวค่ะเห็นบ่น่ะเต็มเลย อู้อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในนั่น ยังสวยเลยพี่น้องว้ายดอกพุชชี่วิลโล ทุกคนก็จะได้ยินเสียงดังจังหน่อยจ้ะ เสียงรถนะคะ ก้านงามอยู่พี่น้องก้านงามอยู่ เห็นบ่อู้ยังงามเลยพี่น้องแล้ว Pinja สิตัดเลยจ้ะ ทุกคนค่ะก็บ่มีคนถ่ายคลิปให้ Pinja เนาะจ้ะขากล้องก็สิตั้งยากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าทุกคนจะเห็นนะคะนี่ Pinja ก็สิตัดจังซี่เนาะ Pinja จะเลือกเอามันใกล้ถึงวันไข่แล้วจ้ะ วันไข่วันอีสเตอร์นะคะป๊าดมางามบักคักพี่น้องอู้เบิ่งแน่น่ะ งามบ่ เลือกเอาแต่ดอกงามๆแต่ว่า อันนี้มันแพง ทุกคนดูสิ สวยมากเลย เดี๋ยว Pinja จิไปใส่แจกันจ้ะอยู่บ้านเนาะ นี่มันใกล้ถึงวันไข่แล้วค่ะ วันอีสเตอร์ค่ะ โอ้ยรถหลายนะจ้ะมื้อนี้เนาะได้ยินแต่เสียงรถข้างถนนจ้ะ เก็บไปเก็บมาก็ขากล้องล่มจ้ะ ลมพัดมาเห็นบ่ ลมพัดมากับ ขากล้องล่มเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว Pinja จับกล้องก่อนเด้อ เออเห็นบ่ ข้างหลังกับบ้านคนเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านคน เออ เอาเท่าที่เห็นนั่นแหละเนาะ บ่พี่น้อง เออมันก็คือจังเฒ่าๆเฒ่าๆเฒ่าๆที่ว่าเฮาปั่นจักรยานมาเมื่อกี้เนาะเออส่ำกันพี่น้องมันคือไวเนาะปีนี้เนาะ Pinja ก็สิตัดออกเลยต้นสูงจ้ะ อู้ Pinja ก็สิตัดจังซี่เลย กำลังงามเห็นบ่ อย่างงาม โอ้ <laughs> สิเอาตะกร้างงามๆน่ะจ้ะ นี่ แวบ อุ้ย เกือบดีดอันนี้ก้านเหนียวมากเลยค่ะทุกคนค่ะดอกพุชชี่วิลโลนี่คือต้นข้าวเหนียวนะคะทุกคนโอ้ย ต้นข้าวเหนียว เออ เสียงไอแล้ว นี่ อุ้ย ดูทุกคนดู โอ้ย มันเลยสิดีดตาเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะ สิเอาก้านงามๆก้านน้อยๆ อู้งามคักขนาดเลย อู้อันนี้งามกว่าอันแรกที่เราเก็บอีกค่ะทุกคน เพราะว่าดอกเขายังบ่ทันแก่ ดูเถอะนี่ อันนี้สวย อันนี้สวย นี่มีอีก มีอีกทุกคน อู้อันนี้งาม อู้อันนี้งามคักเด้อพี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวไปแต่งกิ่งค่ะ งามงามงามอันนี้งามอยู่ คุณนะพี่น้อง เฮ้ยอันนี้ยังสวย อ่ะนี่ มอเตอร์ไซค์กำลังสิออกมาขับเล่นได้แล้วจ้ะพี่น้อง สภาพอากาศดีแล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่นโอ้ยนี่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 ทุกคนดูนี่สิสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย Pinja สิตัดจังซี่ โอ้เดี๋ยว Pinja ไปแต่งกิ่ง Pinja ตัดออก ความโลภมากเอาขึ้นจังซี่เลย เนาะพี่น้องเนาะ คุณน่ะ อุ้ยดูสิสวยมากนะคะเดี๋ยวเราไปแต่งกิ่งกันเนาะ ไหนอีกวัน มีบ่จ้ะพี่น้องประเทศผู้ใดมีแน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่จ้ะ บ้านใครมีบ้างจ๊ะ ประเทศเฮาแพงแพงพี่น้อง ประเทศไทยเนาะเห็นในห้างเนาะเขาขายกันในห้างนะคะทุกคน ลองเขาเรียกว่าอะไรมันแบบตุ้มเงินตุ้มทองหรือเปล่า นั่นแหละ ตุ้มเงินตุ้มทองพี่น้อง ตุ้มเงินตุ้มทองดอกพุชชีวิโลจ้ะณตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ดอกพุชชีวิลโล ซ้ำนี่ก็พอละค่ะพี่น้องจ๋า Pinja จะไปใส่แจกันเนาะแล้ววันอีสเตอร์นะคะวันอีสเตอร์วันไข่นะคะใกล้สิมาถึงแล้วเขาสิมีเด็กน้อยมาขอไข่อยู่บ้านค่ะเขาสิมากดออดอยู่บ้านเฮาติ้งตองเฮาต้องมีขนมเราต้องเตรียมขนมช็อกโกแลตหรือขนมอะไรก็ได้นะคะเราต้องเตรียมไว้ให้เด็กๆค่ะสิต้องมีคนมาแน่นอนจ้ะพี่น้อง ดอกพุชชีวิลโลนะคะโอ๊ยบ้านเฮาราคาแพงจ้ะพี่น้องจ๋าเอ้าคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะแต่ Pinja พามาเก็บจ้ะ ก็ ฝากกดติดตาม Pinja ด้วยนะคะอย่าลืมฝากแชร์ให้ด้วยค่ะ ชีวิโลไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบ้านข้างเขาสิว่าเฮามายืนอีหยังตรงนี้โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปจ้ะบ๊ายบาย